โค้ชคีย์บอร์ด
เพื่อนๆครับโค้ชคีย์บอร์ดขอแจ้งข่าวเลยครับเรามีกิจกรรมสุดพิเศษนั่นก็คือให้เพื่อนๆทายว่าคิดว่าทีมไหนจะติด top ห้า ในการแข่งขัน Apac ครั้งที่ สี่สำหรับใครที่ทายถูกครับหรือใกล้เคียงก็จะได้รับเสื้อสุด cool แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับเสื้อโค้ชคีย์บอร์ดติดตามรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับโค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ขอเสนอ ห้า ผู้เล่นไทยฟอร์มสุดปังพร้อมเขย่าบัลลังก์ให้ต่างชาติได้ดูในการแข่งขัน PCS4 ต้องบอกก่อนนะครับว่านี้ไม่ใช่การจัดอันดับ แต่เราคัด ห้า ผู้เล่นที่คิดว่าฟอร์มดีของแต่ละทีม มาให้ได้รับชมกันครับ หากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุย CHEAKZING จากสังกัด Magic eSport ครับถ้าตอนแรกบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขัน PCS เลย ผมคงไม่เชื่อครับ หากดูจากฟอร์มการเล่นที่ไม่เห็นถึงความกดดันของเจ้าตัวเลยครับ รวมถึง skill การยิงที่หวังผลได้เสมอสำหรับ CHEAKZING ครับ เขาคือผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ เขาไม่เคยได้เข้ามาเล่นในรายการใหญ่ๆแบบนี้เลย ประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องมานั่งกลัวหรือนั่งกดดันครับ เพราะเจ้าตัวสามารถพาต้นสังกัดอย่าง Magic eSport กินไก่ได้ในเกมสุดท้ายของ week แรกครับ และ CHEAKZING ก็มีบทบาทมากที่สุดอีกหนึ่งคนสำหรับการได้แชมป์ในครั้งนี้ครับ หากเราลงไปย้อนดูข้อมูลกันลึกๆครับ CHEAKZING จะมีค่า Twilight Rating อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ kill เป็น most kill ของทีม Magic ครับ damage ปืน เอ อาร์ สำหรับ Attacker คนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ต้องบอกว่าเยอะมากๆครับ ถ้าไม่อยากโดนยิงให้ CHEAKZING ดูแลคุณสิครับ Belmoth จากสังกัดชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูงอีกหนึ่งคน ถึงแม้ในการแข่งขัน PCS ที่ผ่านมา เราอาจจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มของ Belmoth มากเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะการที่เขาจะต้องขึ้นมาแทรกตัวจริงนั้นมันยากเหลือเกิน แต่ในการแข่งขัน PCS ครั้งนี้ Belmoth ได้วาดลวดลายแสดงศักยภาพออกมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ฟอร์มร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่ เดินหน้ายิงแบบไม่กลัวใคร ก่อนจะพาต้นสังกัดอย่างชาร์เปอร์อีสปอร์ตคว้าไก่ในการแข่งขัน PCS ได้สำเร็จครับ แต่ถ้าหากเราลงไปย้อนดูข้อมูลหลังจากจบการแข่งขัน Belmoth มีค่า Twilight Rating อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ เลยนะครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง kill damage รวม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า damage ซึ่งเยอะมากจริงๆครับ นี่พวกเราบอกเลยว่าถ้า Belmoth เห็นตัวเมื่อไหร่ หรือว่าถ้าเขาได้ยิงเมื่อไหร่ทำไมน็อกก็มีระบมไปทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ ไอเด็กคนนี้มันเอาเรื่อง ก๊อตแมวจากสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ support โนหนึ่งในประเทศไทยคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเทพแมวครับ ในการแข่งขัน PCS ที่ผ่านมาเกือบทุกซีซั่นก็ทำได้ดีแบบไม่มีที่ติเลยครับสำหรับก๊อตแมวในการแข่งขัน PCS สี่ เจ้าตัวก็ได้โชว์ฟอร์มได้แบบโดดเด่นกว่าซีซั่นที่ผ่านมาครับ ถ้าเรานับจากข้อมูลสถิติใน ทไว ดอท จี จี จะเห็นได้เลยว่าเขามี skill การเล่นที่โดดเด่นด้าน Survivor มากที่สุดครับ เอาตัวรอดเก่ง ปืนเคาะเฉียบคมหลังจากจบการแข่งขัน week แรกก๊อตแมวมีชื่อติด top สี่ เลยครับ มีค่า Twilight Rating อยู่ที่ แปดสิบสี่ สิบเก้า kill สิบเอ็ด assist ทำ damage รวมไปถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า damage บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับผู้ชายคนนี้ เจเยอร์จากสังกัด Attack All Around ครับ นี่คืออาวุธชิ้นสำคัญของสังกัด Attack All Around เลยก็ว่าได้ครับ หากขาดเข้าไปคงยากที่จะหาคนมาแทนได้ครับสำหรับเจเยอร์เขาคือผู้เล่นที่ยิงปืนเคาะที่เรียกได้ว่าโหดเกินมนุษย์มนาครับ ชายที่มีแรงขับเคลื่อนในการแข่งขันเกมค่อนข้างสูงครับ ในการแข่งขัน พี ซี เอส รอบนี้เจเยอร์ก็ได้โชว์ฟอร์มดีแบบต่อเนื่องครับ เดินสายทุกทีมที่ขวางหน้า และยังสามารถพา Attack All Around กินไก่ได้ทั้งสอง week ครับหลังจากที่เราได้ลงไปหาข้อมูลของเจ้าตัวแล้ว damage ไม่น้อยหน้าใครจริงๆครับ ยิงไปทั้งหมด สามสิบ kill กับ damage รวม สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ damage ยิงคู่ต่อสู้น็อกไปถึง สิบเจ็ด ครั้งครับ บอกได้เลยว่าหากเจเยอร์ได้ยิงเมื่อไหร่ ไม่มีคำว่าพลาดสำหรับผู้ชายคนนี้ครับ สุดยอดเลยเจเยอร์อ๋อ ลืมไปครับ ค่า Twilight Rating ของเจเยอร์อยู่ที่ แปดสิบเก้า เลยครับ แวนโอติก้าจากสังกัด Daytrade Gaming ครับ pro player จี ที เอ หยอกเล่นนะครับแวนโอสำหรับแวนโอครับ เขาคือผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงอีกหนึ่งคนครับ มี character ที่โดดเด่น รวมถึงสไตล์การเล่นที่เฉียบคม สมกับเป็น attacker ที่ดีอีกหนึ่งคนในประเทศไทยครับ และในการแข่งขัน พี ซี เอส ในครั้งนี้แวนโอก็ได้โชว์ฟอร์มฉายแสงครับ เจ้าตัวพาเดเทดกินไก่แรกในการแข่งขัน พี ซี เอส ได้สำเร็จครับ แต่นอกเหนือจากการกินไก่แล้ว หากเรามาดูตารางคะแนนกันดีๆครับเดเทดเกมมิ่งเป็นทีมที่ยิงเยอะยิงพังยิงดุยิงทุกคนที่ขวางหน้า ซึ่งก็เพราะว่ามีมือปืนฝีมือดีอย่างแวนโอติก้าครับที่โชว์ฟอร์มแบบระเบิดระเบ้อจนดึงคอเสื้อแทบขาด เพราะค่า Twilight Rating ของเจ้าตัวนะครับทั้งสอง week อยู่ที่ แปดสิบสอง และ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่น่าตกใจคือเจ้าตัวยิงไปทั้งหมดเกือบ สี่สิบ kill ครับ damage รวม สี่พันแปดสิบเก้า damage ถ้าไม่อยากออกไปนั่งรอล็อบบี้ต้องคิดดีๆก่อนเดินเข้ามาหาแวนโอนะครับไอเด็กคนนี้มันมีของตำรวจค้นตัวมันหน่อยสิ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ห้า ผู้เล่นไทย ฟอร์มดีแบบไม่มีที่ติในการแข่งขัน พี ซี เอส สี่ บอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การจัดอันดับครับว่าใครอยู่ที่เท่าไหร่ เราคัดมาแค่ ห้า ผู้เล่นที่เราคิดว่าฟอร์มดีที่สุดในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดครับ หากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ เชียร์ให้สนุกเชียร์ให้สุดมันไปกับทีมไทยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ